คำเตือนช่องนี้จัดทำขึ้น เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม มาแล้วนะครับ ถ้าใครรออยู่สำหรับแอดหมาน้อยคอยรักเดินดีต่อเนื่อง หลายงวดที่ผ่านมาแต่ 1 พฤศจิกายนหลุดนะครับ เลขชุดเลข 3 ตัวบนที่แอดหมาน้อยคอยรัก ให้มาได้แก่ 245 246 255 256 และยังมีชุด 2 ตัวบนด้วยนะครับแอดหมาน้อยคอยรักให้เน้น 46 56 และรอง 4555 ใจมักกระจัดไปโลดมาดูชุดสรุปชุด 2 ตัวล่างกันครับให้ เน้น 8393 ให้รอง 8494 และเน้นหนักแข่งแข่งให้ล่าง 83 มาลุ้นกันใจมักกระจัดไปโลด มาแล้วนะครับแอดดังเม็ดทรายสูตรเด่น 2 ตัวล่างเดินดีต่อเนื่อง หลายงวดเลยทีเดียวงวด 1 พฤศจิกายนหลุดนะครับ มาตามต่อ 16 พฤศจิกายน แอดดังเม็ดทราย ให้มีเด่น 2 เด่น 3 เด่น 4 เด่น 5 มาลุ้นกันต่อครับ 16 พฤศจิกายนนี้ มาแล้วนะครับสำหรับใครรออยู่สำหรับแอดหนุ่มตาคลีงวด 1 พฤศจิกายนหลุดนะครับ มาตามกันต่อในงวด 16 พฤศจิกายน แอดหนุ่มตาคลีให้วิ่งบน 7 ตัวเดียวฟันธง 679 ให้ 6 หางกันเลยทีเดียวมาดูชุดเบิ้ลกันครับ ได้แก่ 773 77 6 778 779 และยังมีชุดรองที่ให้มาด้วยได้แก่ 097573789 มาลุ้นกันต่อ ครับงวดนี้ 16 พฤศจิกายน ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้จนจบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ